ต่อจากเมื่อคืนหลังจากที่เรา <coughs> แช่ ยาส้มไว้หนึ่งคืนนะครับเหล็กไหลสุริยันราชากับเหล็กไหลตองปลาไหล จะมีลักษณะคล้ายกับมันเดือดแล้วก็ เป็นไอนะครับ ทำให้ ยาส้มเนี่ยเป็นไอแล้วมีจับตัว คล้ายๆเป็นหยดน้ำอยู่ข้างใน อันนี้เราปิดฝาไว้คืนนึงเลย ดูดู เหมือนฟองประกัดเลย มันเดือดไม่หยุดเลย เราจะลองเปิดฝาดูว่ามันจะเป็นอะไร มันเป็นไอนะครับเป็นไอเป็นหมอกสีส้มๆระเหยไปเมื่อกี้ ทำให้ ยาใสๆยาส้มใสๆเนี่ยกลายเป็นสีฟ้าไปเลย นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ลองเคลียร์ดู ยังอยู่เปล่า ก็ยังเดือดอยู่นะครับ มันก็ยังเดือดอยู่ แต่ว่าสีของไอ้ที่เขาเรียกว่าเหล็กไหลหรือว่าธาตุกายสิทธิ์เนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนนะมันยังเป็นสีเดิมของมันก็คือเป็นสีเหลืองกับ สีคล้ายๆทองแดง แต่ว่าน้ำที่เอามาแช่เนี่ย ไอ้ทำให้มันเปลี่ยนสีมันเปลี่ยนสีไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราจะลองทดสอบดูใหม่ทำเหล็กไหลให้เปลี่ยนสีเดี๋ยว สายๆของวันนี้จะมาทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูเดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อน